สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทรายมีแขกผู้มีเกียรตินะคะ วันนี้มารับรถกับทางพิพัฒน์ออโต้เซลล์ค่ะ วันนี้คุณตังค่ะ เดินทางมาจากไหนคะ
จากโคราชครับ
โคราชเลย โอ้โห มาจากต่างจังหวัดเลยนะคะ
ใช่
วันนี้เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณตัง
ถูกใจครับ
ถูกใจนะคะ วันนี้มารับรถนะคะ Toyota Altis นะคะ 1.6G ค่ะ ปี 2017 เลยค่ะ สวยถูกใจนะคะคุณตังคันนี้
ถูกใจครับสมจากที่ตั้งใจรอ
โอเค โอ้โห สุดยอดมาก ๆ ค่ะ คันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์วันเดียวผ่านเลยค่ะ คุณลูกค้า
ใช่
ง่ายมาก โอเค
คือประทับใจตรงที่ว่า พอเราได้มาดูรถเสร็จปุ๊บตกลงแล้วทาง
ค่ะ
พิพัฒน์ก็ได้เรียกทางไฟแนนซ์
ค่ะ
มาแบบภายใน1 วันแล้วพรุ่งนี้รู้ผลใช่รู้ผลเลยภายในวันเดียว
อนุมัติเลย โอ้โห รวดเร็วมาก ๆ ค่ะ
ใช่
ค่ะสำหรับพิพัฒน์ออโต้เซลล์นะคะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนนะคะ สามารถออกรถกับทางพิพัฒน์ออโต้เซลล์ค่ะ ได้ง่าย ๆ เลยค่ะสำหรับคุณตังนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเดินทางกลับโคราชเลยหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วครับ
โอ้โห ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ วันนี้
ครับ
ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ สมชื่อกับคุณตังนะคะ ขอให้มีตังค์ใช้เยอะๆตลอดปีตลอดไปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะทรายต้องขอขอบคุณนะคะ คุณตังนะคะ ที่ไว้ใจพิพัฒน์ออโต้เซลล์นะคะ ได้ดูแลนะคะ มีอะไรฝากถึง
ครับ
FC แฟนๆคลับของรถมือสองบ้างคะ แนะนำนิดนึงค่ะ
ใครที่กำลังมองหารถนะครับแนะนำเลยครับพิพัฒน์ออโต้เซลล์ครับเชิญครับเชิญ
คุณภาพดีนะคะคุณตังมั่นใจได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ทรายกับคุณตังนะคะ
ครับครับ ครับ
ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณตังขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ